สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานตำแหน่งครูกศน.ตำบล ผู้รับการประเมิน นางสาววิภาพร ทุนาบาล ครูกศน.ตำบลคุ้งลาน หัวข้อการประเมินในการปฏิบัติงานมีทั้งหมด 14 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง สกร.ระดับตำบลคุ้งลาน ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลคุ้งลาน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สกร.ตำบลคุ้งลานได้ดำเนินการบันทึกฐานข้อมูล สกร.ระดับตำบล ข้อมูลบุคลากรครูกศน.ตำบล คณะกรรมการสถานศึกษา ข้อมูลการให้บริการต่างๆ และข้อมูลอื่นๆ เป็นข้อมูลพื้นฐานกศน.ตำบล ผ่านทางระบบข้อมูล DMIS ครบทั้ง 12 รายการเป็นที่เรียบร้อย ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.สกร.ระดับตำบลคุ้งลานได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการสกร.ระดับตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลระดับพื้นฐานระดับตำบล ข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความจำเป็นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติได้ทั้งหมด 18 ข้อ จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมีทั้งหมด 54 คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม มีนักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักศึกษาที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป ทั้งหมด 3 โครงการ สกร.ระดับตำบลคุ้งลาน มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนและมีสิทธิสอบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 40 คน ผลการเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 97.5% นักศึกษามีสิทธิสอบ NNET จำนวน 8 คน เข้าสอบทั้งหมด 7 คน คิดเป็นร้อยละ 87.50% มีบันทึกผลการติดตามนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีการช่วยเหลือผู้เรียนและติดตามนักศึกษา นักศึกษามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้ มีความสามารถในการสร้างสรรค์ชิ้นงานหรือนวัตกรรม เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ การทำพานไหว้ครู และวาดภาพประกวดในวันภาษาไทย วันยาเสพติด ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้เรียนมีสุขภาพทางกายและสุนทรียภาพที่ดี มีการตรวจสุขภาพทุกๆภาคเรียน และมีความสามารถในการอ่านการเขียน โดยคุณครูจะทำการประเมินในทุกๆภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 71.43% ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกร.ระดับตำบลคุ้งลาน มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนทั้งหมด 48 คน นักศึกษามีสิทธิสอบ 44 คน คิดเป็นร้อยละ 97.50% ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ จำนวนนักศึกษาที่มีเกรดเฉลี่ยวิชาบังคับ 2.00 ขึ้นไป มีทั้งหมด 37 คน คิดเป็นร้อยละ 77.08% ตัวชี้วัดที่ 7 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป การทำกระเป๋าสะพายจากผ้าด้นมือ ภาพรวมก็คือตามเป้าหมาย 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการรู้ทันภัยบนโลกออนไลน์ เกินกว่าเป้าหมาย 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการขยะ เกินกว่าเป้าหมาย 4. การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้การปลูกและขยายพันธุ์มะนาว เกินกว่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย โดยสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ 7 คิดเป็นร้อยละ 100% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย 1. จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการบริจาคหนังสือ และการเข้ารับบริการของประชาชนและนักศึกษา มีสมุดบันทึกการยืมคืนหนังสือของระดับตำบล และมีการหมุนเวียนหนังสือของบรรณารักษ์ห้องสมุด มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ณ ลานวัฒนธรรมหอประชุมอำเภอบางปะอิน และมีการจัดห้องสมุดชาวตลาดเคลื่อนที่ที่ตลาดโก้งโค้ง อำเภอบางปะอิน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน มีทั้งหมด 12 กิจกรรม ยกตัวอย่างเช่น เผยแพร่สารานุกรมไทย เนื่องในวันพืชมงคล วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 พระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ กิจกรรมบริจาคหนังสือ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่นหนังสือพิมพ์ประจำตำบล ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้แก่สมาชิกเครือข่ายประชาธิปไตยหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ 2. เข้าร่วมการอบรมเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ณ โรงแรมเดอะคาวลิคาซ่ารีสอร์ท และสังเกตการเลือกสวที่โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีทั้งหมด 15 ข้อ ยกตัวอย่างเช่น การสำรวจการอ่านของประชาชนชาวไทย เรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนไทย ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ 2566 ภายในระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่องการใช้เทคนิคการสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีทั้งหมด 15 ข้อ ยกตัวอย่างเช่น ร่วมกิจกรรมจัดแสดงและออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในงานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ ประเพณีพื้นถิ่นบางปะอินเมืองรักโลก วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 สุดท้ายนี้ ผู้รับการประเมินขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ